นี่มาดูการหล่อพระนะครับ นี่บล็อกนะครับ
ลงบอก
บล็อกอันนี้คือหล่อเสร็จแล้วนะครับ นี่คือตะกั่วที่เราจะทำอะไรครับ
เรียกปางอะไรอะปางสมาธิ
ปางสมาธิครับ นี่ครับ นี่ทำที่วัดบ้านดอนเกลือนะครับ ตำบลเมืองงามอำเภอธวัชบุรีอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อจะเอาเข้าไปที่
บรรจุเจดีย์
บรรจุเจดีย์ที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเจดีย์40,000ธรรมขันธ์นะครับ นี่ครับ ผมจะพาไปดูบล็อกที่ทำแล้วนะครับ ที่ทำเสร็จแล้วเป็นพระเยอะนะครับผม นี่คือพระครับ บรรจุไหแล้วครับ เยอะนะครับ บรรจุใส่ไหก็มีเยอะนี่ครับเนี่ย นี่ยังไม่บรรจุครับ นี่ ครับ เยอะครับ เยอะเยอะนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เยอะครับ มีกันเยอะครับ รูปเยอะครับ เยอะครับนี่ เยอะครับ นี่ยังไม่บรรจุไหนะครับ ตอนนี้ปิด ผมจะไปดูที่ กำลังจะ นี่ครับ คือ ที่จะเผานะครับ นี่ ครับ บล็อกที่จะเผานะครับ คืออยู่ในนี้เยอะนะครับนี่ ผมจะพาให้ดูนะครับ นี่ ดีผมถือกล้องคนเดียวนะครับ ที่หลวงปู่ท่านปิดไว้ครับ หลวงปู่สายทองท่านปิดไว้นะครับเพราะพระอยู่ตรงนี้ยังไม่นะครับ แต่พระเจ้าแต่พระหลายรูปนะครับ โยมญาติโยมนะครับนี่ครับ นี่คือที่เผานะครับนี่ที่เผาครับนี่ เผานะครับเผา เตาเผาเขาเรียกเตาเผาครับเตาเผา เตาเผา ถ้าเผาเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ครับนี่ก็เป็นเตาเผาเตาหนึ่งนะครับ แต่เผาไปแล้วครับ เตาที่ยังไม่นี่ก็ไปเตาหนึ่งครับ นี่พระที่เผามาแล้วครับนี่ จะมาตรงนี้ครับ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ครับนี่ครับ แต่เวลาก็จะเอาลงที่ไหนี่ครับนี่ ไหนี่ครับ นี่ที่พระที่ใช้ไม่ได้นะครับ นี่ครับ นี่แม่พิมพ์นะครับ ที่พิมพ์จากดินนะครับนี่ มีตั้งหลายรูปปางสมาธิ ปางนาคปกก็มีครับ เยอะเยอะหลายบล็อกครับ นี่กำลังทำอยู่นะ ปู่กำลังทำ นี่ครับปางปราบมารนะครับนี่ หรืออะไรผม นี่ครับกำลังทำอยู่ครับนี่นี่ครับ นี่ครับกำลังทำนะครับยังไม่เสร็จนะครับนี่ วันนี้ที่จะพามาทำดูสดเลยครับ คือ นี่ครับที่หล่อแล้วนะครับนี่ เสร็จแล้วนะเป็นตะกั่วนะครับพระที่เป็นตะกั่วเป็น2 ถาด3 ถาดแล้วครับ ต่อมาจะเป็นการดูนะครับนี่คือตะกั่วนะครับนี่ตะกั่ว ที่ต้มเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้นี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูครับ ตักตะกั่วมานะครับนี่ ตักมาครับ แล้วก็มาเท แล้วนะครับนี่ใส่บล็อกครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับองค์แรกครับ เอามาอีกครับ องค์ที่สองนะครับ เราก็เทเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เทละรูปนะครับร้อนนะครับตะกั่วครับ เสร็จแล้วครับ มาอีกครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับนิดนึงครับ นี่องค์ที่สามครับ ตักที่ตะกั่วร้อนๆนะครับเนี่ย ที่เราต้มเสร็จแล้วครับนี่ ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ทำอย่างนี้แหละครับ ถ้าไม่นิ่งเราก็ สไลด์นิดนึงครับ นี่เสร็จแล้วนะครับนี่ เสร็จแล้วรออีกประมาณสัก นาทีหรือ2 นาทีนี่ครับนาทีกว่า จากที่เรารอนะตอนนี้ก็เก็บแล้วครับทำเสร็จครับ ตะกั่วที่เราต้มนะครับเพื่อไปบรรจุที่ พระเจดีย์ 84,000 ธรรมขันธ์นะครับที่วัด
84,000 พระธรรม
ขันธ์ครับที่วัดบ้านดอนเกลือนะครับ บ้านเจ้าคณะอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่วันนี้ผมมาหล่อพระครับ นี่ครับหล่อ พระตะกั่วนะครับเป็นตะกั่วครับผม นี่จากที่ผมทำเมื่อกี้นี้ครับเสร็จแล้วครับตอนนี้เรามาต้องแกะ เราก็ออกมาอย่างนี้ครับเราก็วาง แล้ววันนี้นี่ออกมาเป็นรูปสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยครับ ทุกบล็อกจะเป็นอย่างนี้ครับนี่อีกบล็อกหนึ่งครับ จะทำอย่างนี้จนเสร็จแล้วครับนี่ครับนี่ครับ ร้อนครับร้อน ครับผม นี่ครับ ตะกั่วยังเหลือเยอะนะครับนะครับก็จะมาต้มเสร็จครับเนาะ การละลายของตะกั่วครับผมจะให้ดู นี่ครับตะกั่วถ้าลงไปมันจะละลายนะแป๊บนึงละลาย เหนียวลงไปครับจะละลายครับ ละลายแล้ว แล้วมาต้มอย่างนี้ครับเสร็จ นี่ครับตัวนี้เสร็จแล้วครับ เป็นครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ